อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ เด็กอนุบาล 3/1 ทุกคนนะคะ ในขณะที่คุณครูยานะนะคะ ถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ คุณครูก็อยู่คนเดียว จึงขออนุญาตนะคะ ที่จะเปิดแมสเพื่อให้เสียงของคุณครูนะคะ ดังชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูมีเกมสนุกๆ นะคะ เป็นเกมการศึกษาที่เด็กๆ นะคะ สามารถมาเล่นได้ที่โรงเรียนเมื่อถึงวันที่เราได้เจอกันนะคะ การเกมการศึกษานะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งในกิจกรรม 6 หลักของปฐมวัยนะคะ ที่คุณครูเนี่ยจะต้องจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆ กิจกรรมเกมการศึกษานั้นนะคะ มีประโยชน์ในการที่จะฝึกพัฒนาสมองของเด็กๆ นะคะ หรือที่เราเรียกว่า EQ นั่นเอง วันนี้เกมการศึกษาจะเป็นอะไรนั้นตามครูยูไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ สิ่งนี้นะคะ เรียกว่ากระดานโลจิโก้นะคะ กระดานโลจิโก้นี่ก็จะเป็นเกมการศึกษาอย่างหนึ่งที่เราจะมาเล่นกัน โดยที่จะต้องประกอบไปด้วยภาพนะคะ ภาพคำศัพท์หรือภาพคำสั่ง วิธีการเล่นนะคะ เราจะเอาภาพคำสั่งนะคะ สอดเข้าไปในกระดานโลจิโก้แบบนี้นะคะ เราก็มาดูว่าโจทย์เขาว่าอย่างไรนะคะ The purple need to be dressed up เขาบอกว่าหุ่น สิ่งเนี้ยก็เขาเรียกว่าหุ่นค่ะ หุ่นเนี่ยก็ต้องการชุดเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูนะคะ ในเกมนี้จะมีหุ่นทั้งหมด 6 ตัวด้วยกัน หุ่นแรกใส่ชุดอะไรคะเด็กๆ ใส่ชุดกันหนาวใช่แล้วค่ะ หุ่นนี้ใส่ชุดว่ายน้ำ หุ่นที่ 3 ใส่ชุดนอน หุ่นที่ 4 ใส่ชุดนะคะ แขนยาว กางเกงขายาว แล้วก็มีตะกร้าส้มด้วย หุ่นที่ 5 นะคะ ก็จะมีใส่ชุดกระโปรง แล้วก็มีตะกร้าสำหรับปิกนิกนะคะ แล้วก็หุ่นสุดท้ายนะคะ ใส่ชุดกันฝนนั่นเองค่ะ ที่เรามาดูด้านขวามือนะคะ ด้านขวามือจะเป็นภาพสถานที่หรือภาพบรรยากาศ หรือสภาพอากาศนั่นเอง ภาพแรกจะเป็น sea ทะเลนะคะ ภาพนี้จะเป็น bedroom ห้องนอนค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็น grass สนามหญ้านะคะภาพนี้ก็จะเป็น snow นะคะหิมะ ภาพนี้ก็จะเป็น rainy ฝนตกนะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็นต้นส้มนะ ทีนี้วิธีการเล่นก็คือ คุณครูจะมีปุ่มทั้งหมด 6 ปุ่มด้วยกันเรามาดูปุ่มสีนะคะ ก็จะมีสีฟ้า สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีเขียวนั่นเองค่ะ วิธีการเล่นก็คือ เราจะจับคู่นะคะ โดยการที่เราจะเลื่อนนำหมุดสีนะคะ ไปยังคำตอบที่ได้นะคะเรามาดูภาพแรกกันตอนนี้นะคะเขาใส่ชุดกันหนาว เขาควรจะไปอยู่ในบรรยากาศภาพไหนคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เขาควรจะไปอยู่ที่ภาพของ snow นะคะหิมะนั่นเองนักเรียนดูตรงนี้นะคะ ว่าปุ่มของตุ๊กตาเขาเป็นสีอะไร red สีแดงนั่นเอง เราก็เอาปุ่มสีแดงนะคะ ไปอยู่ที่ snowman นั่นเองเรามาดูชุดที่ 2 ค่ะ หุ่นตัวที่ 2 เป็นชุดว่ายน้ำเขาควรจะไปอยู่ที่บรรยากาศภาพไหนคะ ติ๊กตักชุดว่ายน้ำก็ควรจะอยู่ที่ทะเลใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เราก็จะเอาสีเขียวนะคะ green สีเขียว ไปที่ภาพทะเลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ชุดนอน หุ่นที่เป็นชุดนอนนะคะ ตุ๊กตาใส่ชุดนอนเนี่ยเขาควรจะไปอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ก็ควรจะอยู่ที่ห้องนอนใช่ไหมคะ ชุดนอนเป็นสีส้ม orange นะคะ เราก็จะเอา orange เนี่ยไปที่เลื่อนไปจับคู่ที่ห้องนอนนั่นเอง ต่อมาตุ๊กตาตัวนี้เขาถือตะกร้าส้มด้วย เด็กๆคิดว่าเขาควรจะไปอยู่ในบรรยากาศภาพไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เราจะเอาสี blue นะคะ สีฟ้าเลื่อนไปจับคู่กับบรรยากาศต้นส้มนั่นเอง ตุ๊กตาตัวที่ 5 นะคะ ใส่ชุดกระโปรง แล้วก็ถือตะกร้าปิกนิกด้วย เขาควรจะไปปิกนิกที่ไหนดีคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ที่สนามหญ้านั่นเองนะคะเราไปที่สีเหลืองนะคะ yellow เราไปที่สีเหลืองเลยตรงนี้นะคะ ต่อมาตุ๊กตาที่ใส่ชุดกันฝนนะคะ ควรจะไปอยู่ที่ภาพบรรยากาศไหนคะที่ภาพนี้ใช่ไหมคะ โอเค เมื่อเราเล่นเกมเสร็จแล้วในเกมนี้เขาก็จะมีการเฉลยไว้ให้อยู่ด้านหลังนะคะ วิธีการตรวจคำตอบนะคะ เราจะมาดูเฉลยด้านหลังนะคะเราก็กลับหลังหัน แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ตรวจดูว่าปุ่มสีกับคำตอบตรงกันไหมคะ green orange yellow red purple blue ถ้าสีตรงกับกระดาน แสดงว่าเกมที่เราทำนี้ตอบถูกหมดทุกข้อเลยค่ะ มาชาอัลลอฮ์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เกมการศึกษาวันนี้สนุกไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กอนุบาล3/1ทุกคนจะต้องตอบได้แน่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูโยนะขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายค่ะ